ครับอ้าวนี่เดี๋ยวผมจะลอง อธิบายเรื่อง symbol ปุ่มให้ดูนะครับ button นะครับ ผมก็จะลองวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ ง่ายๆเลยแล้วกัน แล้วก็ convert เป็น button symbol button ก็จะเอาไว้ใช้กับเวลาเราจะทำต้องการทำปุ่มนะครับ ชื่อก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว คราวนี้ผมก็กดโอเค convert เข้าไปนะครับ สังเกตว่าที่ library ก็จะมี symbol button เป็นรูปนิ้วมือกดกดกดอยู่ ถ้าเลือกที่ symbol button ทางขวามือก็จะมีทั่วไปนะครับ คราวนี้ symbol ตัวนี้ เราดับเบิลคลิกเข้าไปด้านใน ตอนนี้ผมอยู่ที่ scene หนึ่งนะ เออเดี๋ยวผมดับเบิลคลิกเข้าไปด้านใน ตอนนี้ผมอยู่ข้างใน button แล้วเห็นไหม เห็นไหมตอนนี้อยู่ข้างใน button นะครับ ข้างใน button เนี่ยครับก็จะมีทั้งหมด สี่ stage นะครับ หรือ สี่ เฟรมแบบนี้ นะครับ up ก็คือเป็นเวลาที่เรามองเห็นปุ่มมันจะเป็นยังไงก็อย่างนั้น วันนี้ over ก็ mouse over เวลาเมาส์โดนปุ่ม จะให้มันเป็นยังไงแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ mouse down ก็คือเมื่อเราคลิกลงบนปุ่มนะครับ เราจะให้เป็นหน้าตายังไง ก็บอกมันได้เหมือนกัน hit ก็คือบริเวณของปุ่ม นะ <coughs> ครับ ผมจะลองทำให้ดู ผมจะต้องการเปลี่ยนสีตอนเมาส์โดนก็ สร้าง keyframe ขึ้นมา เมื่อเราต้องการต้องการทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็สร้าง keyframe ขึ้นมา อันนี้ผมก็เปลี่ยนสีละอาจจะเปลี่ยนสีหน่อย คอมช้าหน่อยหนึ่งโอ้ อ่าเปลี่ยนสีเป็นสี เมื่อเมาส์โดนก็จะให้เป็นสีชมพูนะครับ ส่วนเวลาถ้ามันเป็นเมาส์ปุ่มธรรมดาก็จะให้เป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ เวลาเมาส์โดนปุ่มนี้จะเป็นสีชมพู ต่อไปเมื่อเมาส์คลิก จะให้เป็นสีอะไรดีนะ สี เอ่อสีเหลืองแล้วกัน อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้เมื่อเมาส์ เป็นธรรมดานะครับ ก็จะเป็นสีเขียว ถ้าเมาส์โดนปุ่มก็เป็นสีชมพู เมื่อเมาส์คลิกก็เป็นสีเหลือง นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้บอก hit ก็ต้องบอกไปด้วย insert keyframe ลงไป hit ก็คือบริเวณของปุ่มก็คือตรงนี้นั่นแหละ ก็คือบริเวณของปุ่ม ถ้าผมเอา <coughs> ลองทดสอบดูก่อนแล้วกันนะ Control Enter นะครับ สังเกตว่าเวลาเมาส์โดนตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็คือบริเวณของปุ่มใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยม แต่ถ้าผมย้าย hit นะครับ ไว้ที่อื่นอย่างนี้ ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงมุมล่างขวาตรงนี้นะครับ Control Enter ดู ตอนนี้ผมเอาเมาส์โดนปุ่มมันจะไม่เกิดการ active หรืออะไรเกิดขึ้น เพราะว่าผมย้าย hit มาไว้ทางล่างขวาตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่า ตอนนี้ปุ่มจะถึง active เห็นไหมครับ เวลาเมาส์โดนปุ่มสีชมพู เวลา เมาส์ down โอ้เป็นสีเหลือง อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ก็ฮิตเมื่อคนจะอยู่ที่เดียวกับปุ่ม แต่ในบางครั้งบางคนอาจจะทำ แล้วแต่เทคนิคนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าผมลบ up ไปก็ได้นะครับ <coughs> ลบ up ไปมันจะเป็นเหมือน invisible button ก็คือปุ่มที่มองไม่เห็นนะครับ มันก็จะมองไม่เห็นแบบนี้เนี่ย อ่า เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ มันหมายความว่ามันไม่มี up นะครับ มันคือมองไม่เห็น แต่เมื่อเราเมาส์ไปโดนก็จะเป็นตามที่เราทำไว้เมื่อกี้ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคที่คุณจะทำลองทำดูแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ